ผมไปเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ท่านพระราชทานโครงการจิตอาสาเนี่ย มีข้อความหนึ่งนะที่ท่านเป็นวัตถุประสงค์ก็คือการจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความรักความสามัคคี ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล เพื่อทำสาธารณประโยชน์ ทุกอย่างนี่ครับ เพราะงั้นเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีเป็นหน้าที่โดยตรงของ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเลยครับ ด้านที่ห้า ด้านความร่วมมือ มันก็ถ้าสามัคคีกันความร่วมมือสูงนะทำอะไรพร้อมเพรียง นะครับ ด้านที่หก ด้านการเดินตามหลักศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมและการแสดงของความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ อันนี้ก็ขอบคุณนะฮะหลายบ้านที่ผ่านมา ต้องชื่นชมท่านช่วยกันจัดกิจกรรม ลอยกระทง ผมให้สำรวจมาเนี่ย โอ้จัดเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณอย่างหนึ่งก็คือ ท่านดูแลความเรียบร้อย ไม่มีเรื่องเกิดขึ้นในอำเภอเลย นะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายบ้าน ตอนนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาต ใครจะไปจัดกิจกรรมอะไรในหมู่บ้านผมจะให้ท่าน ต้องไปคุยกับท่านนะ ให้ท่านรับรอง บางคนมาจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สูงเนินเราเนี่ยถือว่าเป็นวิกหมอลำ นะฮะ นากลาง นะฮะมีกี่วิกเนี่ยนากลาง รายได้ต่อปีเท่าไหร่เก็บได้ต่อปีกี่ล้าน นะไม่ใช่หรอกครับ ท่านคงรู้ข่าว หรือว่าได้อ่านในข่าว ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ มีงานหมอลำซิ่ง แล้วมีคนจากสารคามอยู่อำเภอใกล้เคียงเนี่ยนะ เพื่อนโทรมา ว่ามีเรื่อง ก็เลยถืออาวุธเสพยาไปด้วย ในข่าวก็เสพไปสามเม็ด แล้วก็เอาปืนไป ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันก็จะเห็น จะได้ยิงไง ท่านก็เข้าไป น่าจะไปจับปั้มกัน จังหวะ ไอ้คนที่มันไอ้คนมีปืนมันล้มลงไป ก็ยิงใส่ท่านผู้ใหญ่ เจ็ดนัด ท่านผู้ใหญ่เสียชีวิต ท่านกำนันสาหัส แล้วก็มีเด็กเด้งครับท่านลองอ่านข่าวดู ผมก็ฉุกคิดนะ เดี๋ยวหลังปีใหม่ หลังปีใหม่เนี่ย ประชุมเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ ทีมงานของปกครองจังหวัดห้องป้องกันเนี่ย จะให้มาสอน ท่าบุคคลท่ามือเปล่า ในการป้องกันหรือการต่อสู้กับคนที่มีอาวุธเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง ทำบุญตักบาตร เสร็จแล้วก็ วางพานพุ่มดอกไม้ถวายพระสักการะ ส่วนกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญเนี่ยก็ท่านทำที่บ้าน ส่วนผมจะไปร่วมกับให้เราไปอบตไหนนะประจันใช่ไหม โคอบตโค้งยางประจันผมไปร่วมกิจกรรมมาทำประจัน ส่วนท่านอื่นท่านผู้ใหญ่ ให้ท่านไปนำพี่น้องประชาชนทำในบ้านเราเพื่อความสะอาดบ้านเรานะครับ ตอนนี้เรามีทางชมรมใช่ไหมมาวางพานพุ่มถ้าตำบลไหนอยากมา ร่วมได้นะเป็นการแสดงออกความจงรักภักดีนะครับ อ่าเรื่องเรื่องต่อไปนะครับอีกเรื่องนึง บ้านโคกกับนี้หมู่ห้าตำบลโนนท่า ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย รอบเดือนที่ผ่านมาที่ท่านผู้ว่าไปตัวเองเพราะรอบที่แล้วไม่รู้ว่าสูงเนินท่านมาอย่างรอบที่แล้วท่านมาเอง ปีที่แล้วมีไหมสูงเนิน ปีแล้วไม่มีใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตำบลโนนท่าเนี่ย เมื่อกี้พูดไปแปดอย่าง เช่นความสะอาด เส้นทางที่ผ่านนะ ผ่านตำบลเราพาไปไหนเราผ่านตำบลอะไรบ้างเนี่ยเป็นท่าเนี่ย เข้าเส้นไหนโค้งยาง ใช่ไหมคือเส้นทางเนี่ย เรา มีใครเคยไปไหม มีไหม ถ้าผู้ใหญ่เรามีใครเคยไปอิสราเอลที่ครบห้าปีไหมได้เคยไหม มีไหมครับ